Nó mà chạy chọ nó khặt bùn mùa mùa bùn đấy. Nó khăn gai chạy cơ vi nói nhà hè bộ te phai cái đụt ki.
แต่เราตึงหนึ่งมันรับยังไงช่วยยะชาย่างย่างพูดย่างชัดไปเจอปันปลอกโรคเสีย
มีกระโตกคู่เฮือนบ่
เออ โอ้ย
เป็นหยังเดี๋ยวนี้นะคือปี
โอ้ย รถล้ม
โอ้
เมา
โชนเล่าเข้าคนนี้ทุกคนเบิ่งฉันเลียนฉันลาบอยู่นี่ ไปจำอยู่ชั้นนี่อยู่ป้าพุ่น
อยู่ป่าพุ่นนะ
โอ้ได้จำอยู่ป้าพุ่นนะ แต่ละเฮือนน่ะมีเหล้ามีข้าว
เออ
ข้าวสาร
เออ
จำพีนะได้นี่จำพีไม่ให้ชักจำพีเมืองที่เจ้าน่ะ
จำพี่แบบว่าเฮาจูด ให้
โอ้
ถ่ายถ่ายอันก็ได้อันก็ได้
ไข่ไก่หน่วยหนึ่ง มีเหล้าแก้วหนึ่งนะโดยมี ถ้วยมีข้าวไม่ยั้งตัวนี้นะ ข้าวต้มข้าวต้มน้อยนะทุกคน ตัวนี้นี่ คือลายแท้ตัวนี้นะบัดของไผ่นี่นะ ตัวนี้เพศไหนตัวนี้นะชาตินี่นะ
นี่นี่ชันเห็ด
เห็ดผา
แม่นแหละเห็ดผา
โอ้โหได้คนทุกคนบอลนะบอลสีจำ เป็นฮานเฮ็ดเป็นเฮือนได้
สบายดีอาทายไว้เยอะเลย
เฮ็ดหยังตัวนี้ผัด
เยอะเยอะใครกดติดตามจะได้
ย้อนเฉง ไม่ยังตัวนั้นพิเชษตัวนั้นไม่ยังอ่ะนะ
ก็ให้พี่กิน
โอ้อย่าใช้อาหารอยู่ฮั่น
เอออย่าให้อย่าใช้ลาบอยู่นี่
โอ้อย่าเอาลาบใช่ฮั่น
อันน้อย
โอ้ได้เฮ็ดผาแบบนั้นเนาะ
ปราณจ่าปราณเนี่ยหน่อย
ไผสิเป็นผู้จำนะ
วันนี้
ฮะ
นี่เฒ่าแก่
โอ้เพิ่นผู้นั้น
หัวหน้าแล้ว
ผู้ผมสีดอกเหล้านะ จำผู้นั้นเนาะเป็นเจ้าจำ
กับผู้นี้ผู้ที่ช่องแล้วจำ
คิดว่านายบ้านจำบ่ได้จำบ่
ในบ้านคาคีเลย
กรีดได้ถือ
แต่ว่าจะไปคาคี
ถึงแห้วเข้า
เป็นกูคนเนาะในชาติในนี่นะเป็นกูคนเนาะ เด็กน้อยก็เป็น
บ่ บางคนเป็น
บางคนเป็นแบบนั้นนะ
จูเจ็บผมกูเลยมีอะไรเงี้ย แต่ว่าเหมือนเขาเริ่มเถื่อ เลยวาดวาดบ่
บ่อนนี้เป็นบ่อนจำรวมทุกคน ตัวเก่านั่นก็เขาจำหมด
แต่เยอะแต่เยอะ
มาแต่เดินลำบาก
น้อยลำปะกะเราลงอะไรปะกะสบุตรละก็น้อยจะ
แต่ปตั้งนั่งแต่ปอกเบียบุญแต่ชีแต่ก็กระกระบอมแต่ดอตึงหนึ่งมัดรับยังไงช่วยยะชาย่างย่างพูดย่างชัดไปช่วยปันปลอกกระโรกเสียก แต่ดอตึงหนึ่งมัดรับยังไง
ต้นแต่ปตางนางแต่โอ้ย อย่างงี้นอกแต่คายไล่เร่แต่บูแต่เดินจุ
ไม่ได้กับเจ๊กเนาะ
แต่งแล้วนะเนาะ สิจำก่อนบ่
เอาได้ตุ้ยยังไงโยได้ ก็ตะเมาะยอยงอย
ประเพณีตัวนี้เป็นการบ่งบอกที่ว่า เป็นการสำเร็จในการทางให้ของชาวบ้านนะทุกคนแล้วก็จูดให้สำเร็จแล้วยังแต่ กะเกม สีลงมือชักนะถ้าเดือน6จะน้อยก็สีชักเข้าให้ อันนี้ เป็นการบ่งบอกเป็นการ แจ้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาชาวบ้านเขานับถือเชื่อถือเขาแหละ ว่าให้หูให้เบิ่งให้แย่ง
น้อยมาคือตองพอกร้อยเบียบุญชี จับเรียกอ่อนจับกระโลนจวนรับยังไง
มีทั้งมะเขือเนาะโหเพือกโหมัน ข้าวกำข้าวต้ม ยอดมะอื้อ โอ้ ใบผู้มะนาวก็มีนะทุกคนใช่ไหมครับ
ข้างกระชากามตะกี้แล้ว
พอเลยไอ้
คืออะไรเนาะคือนี่กูจ้องมาเนาะ จ้องไอ้พระราชาตุลากัดแต่ไปเที่ยว
จ้าโลนะร่างรองร่างไป โจโลนอกโอนมากุกขมังกอง ว่าเปรียล ที่โอนนั่นเพราะตะกี้
Na, bụt bặt cái ăn lại nó, con cùi hùa được. Chất là chuối păn plo kơ lô kơ siak.
Păn plo kơ lô siak
như vậy. Ta kơ lô kơ nó. Yang tơ mọ ya ya. Ni pă yơ, ngă chu yơ. Gì? Mày mưng ngơi. Mày puas là bạc.
Tơ mă kơ yua chong hăm.
Yơ.
Tơ pria. Mưng ta tơ mă kơ yua chong chong
un. Đây đợt ngàn.
Te wut cha lô, hai đo.
Ôi, bạn han ki.
Pai tơ ngai ma, pai tơ ngai ma.
Gì?
Au, yau thôi bò.
Ngơ, may nhô.
Kơ yua chok ki bôi ya, yua pai.
ເຮັດຫຍັງໂຕນັ້ນນະ? ເລົານັ້ນນະ ເລົາຢາກຊຽງນະ. ໂອ້ ເວລາຊິກຊຽງ ເວລາຢາກຈຳ ໄດ້ບໍ່ແບບນັ້ນນະ? ຍັງບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ຫວານຫາຍຢ່າງນີ້ ເອີຍ ຮານ້ອຍ. ເຈົ້າ ຂ້ອຍຄືໂຍງເລີຍ.
ຄົບຊຸດເນາະ ມີທັງຊິ້ນທັງຫຍັງຢູ່ຫັ້ນ. ໄປທາງໃດ?
ໄປທາງນີ້ໄດ້ ເຮົາໄປເດ້.
ເຕລະມາຍາເຕລະ.
ໂອ້
Nó mà chạy chọ nó khắt bùn mùa tơ bùn đê. Nó khăn gai chạy lơ ki nói nhà hè, pơ phut tê phai cái đút ki. Nhà hè, pơ phut tê rô pô ong tê na ki nhà hè. Pơ tê tơ bô là nói. Cô leh lai chạy liệp ngay nó một riêng đấy, cô lai là cha lắp cha là pa lu nhà hè. Yơ ki là nhà hè nó phut nhà yang cha mal cha mư nó chu. Tê ta nang tê tu pôn lăm nó hè.
Tê đo, tê tê, tê đo, nó, tê đo,
tê bong. Nhà hè.
Yang khai chơi, nhà hè. Tăng nang tê
tăng pơdŏ, pơtô, tê koh, gai bar lăm, nó,
tê đo lăm păk anya
ໂຕທີ່ເຂົາເວົ້າ ເຂົາຫ້ອຍນັ້ນໄປຈັບໃຊ່ຫັ້ນ ເຂົາຮ້ອງເອົາຜີຢູ່ໄຮ່ຢູ່ສວນ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາເຂົານະທຸກຄົນ. ເຂົາຮ້ອງມາຢູ່ໃນນີ້ ເຂົາຮ້ອງມາໄວ້ນະ ເຂົາໄປຄ້ອງ ໂຕທີ່ເຂົາສານໄປຄ້ອງໄວ້ຫັ້ນ ເຂົາຮ້ອງເອົາຜີມາຢູ່ນີ້ຖ້າກິນແບ້ໂຕທີ່ເຂົາຊິຈ້ຳນີ້ນະ.
ກະນໍລອງເອີຍລະຕິ.
ບໍ່ໄດ້ຕີກອງ ບໍ່ໄດ້ຕີຫຍັງບໍ່ນີ້? ບໍ່ໄດ້ຕີເນາະ. ໂອ້ ງານນີ້ຕີແຕ່ກອງເນາະ ບໍ່ໄດ້ຕີຂອງຕອນນັ້ນເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນເຈົ້າຈ້ຳນະເພິ່ນທຸກຄົນ ເພິ່ນຜູ້ຊິຈ້ຳໄດ້ນີ້.
ປະຕະບອບວ່າເຍົາພໍ
ອັນນີ້ບໍ່ຮອບ ໃຫ້ໝົດ ປະລວບ ບໍ່ຄັນມັນຮອບ ໂລຍລະ.
ກຳລັງທະຍອຍກັນມານະ ມີທັງມະເຂືອເນາະ ເຜືອກມັນ ແຕ່ລະຄົນບໍ່ໄດ້ຂາດ ບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນນະທຸກຄົນເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຂາດໃດ.
ແຕ່ລະໂຕກແຕ່ລະພາກໍຈະບໍ່ຄືກັນນະທຸກຄົນ. ບາງຄົນກໍມີທັງຫົວສີໄຄ ມີຜັກບົວ ຫົວຫອມ ມີເຜືອກ ມີມັນ ບາງຄົນກໍມີທັງໝາກເຜັດ ແຈ່ວ ເກືອ ແປ້ງນົວເຂົ້າມາ ເກືອກໍເປັນຖົງ ແປ້ງນົວພ້ອມນະທຸກຄົນ. ມີທັງໝາກໄມ້ໝາກຕອກເຂົ້າມາໃສ່ຢູ່ຫັ້ນ ຄົບຊຸດ. ບາງຄອບຄົວກໍຈະບໍ່ມີ ມີທັງຫົວຂ່າຫົວຂີງ. ເຂົ້ານີ້ຈະເປັນເຂົ້າສຸກນະ ບໍ່ເຫັນແຕ່ວ່າເປັນເຂົ້າເປືອກນະທຸກຄົນ.
ຢ່າງພຸດຢ່າງເຊິດ ຢ່າງຕະເມາະ ຢ່າງຕະຍໍຄືປຸຍ.
ພິທີຈ້ຳຜີລວມໝົດບ້ານນະທຸກຄົນ. ຊິແບ່ງຕັກນະທຸກຄົນ ຕັກໃສ່ຖ້ວຍ ຕັກໃສ່ຖ້ວຍ ເພາະວ່າຊິເອົາແຕ່ລະຖ້ວຍລາບນຳມາໃສ່ແຕ່ລະພານີ້ ນີ້ ມາໃສ່ແຕ່ລະພາ ແຕ່ລະພາ ລວມໝົດມີ 26 ພາ ໝົດບ້ານນີ້ມີ 26 ຫຼັງຄາເຮືອນນະ. ຫຼັງຊິແບ່ງລາບໃນຊາມນ້ອຍນັ້ນແຫຼະ ແບ່ງໃສ່ຖ້ວຍ ໃສ່ຖ້ວຍ ແລ້ວກໍຊິມາໃສ່ກະໂຕກນີ້ ຈ້ຳ ສຳລັບຈ້ຳ ຈ້ຳຜູ້ດຽວ ມີເຈົ້າຈ້ຳເພິ່ນຈ້ຳນະ ເດຜູ້ແຜ່ຂຽນຫົວນີ້ແຫຼະນີ້.
ທີ່ນີ້ເປັນການຈ້ຳຄອບຄົວໃຜຄອບຄົວລາວນະ ບັດນີ້ເປັນການຈ້ຳລວມບ້ານນະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ເປັນເຈົ້າຈ້ຳນະ ຈ້ຳບ້ານນະ ເຈົ້າຈ້ຳປະຈຳນະ. ກູກນະ ຮ້ອງຜີນະທຸກຄົນ ເພິ່ນກູກກໍຮ້ອງຜີມານະ ເພາະຜີທີ່ວ່າ ຄືເວົ້າຜ່ານມາແຫຼະວ່າຢູ່ໃນໄຮ່ ຢູ່ໃນສວນ ຢູ່ໃນຫ້ວຍ ຢູ່ໃນຮ່ອງ ຢູ່ໃນພູໃນຜາ ກະເຂົາຮ້ອງມາກິນນຳກັນນີ້. ໄດ້ ຖ້າວ່າໂຕໜຶ່ງປີນ ໂຕໜຶ່ງຫງາຍ ຖືວ່າມັນຮັບນະ ຮ້ອງຜີຕະຫຼອດ ຫຼາຍຜີນະ. ທັງຜີມະເຫສັກ ຜີຫຍັງນະ ຜີມະເຫສັກນີ້ເປັນຜີທີ່ວ່າໝົດບ້ານເຂົານັບຖືນະທຸກຄົນ ເປັນຜີບ້ານ ວ່າງ່າຍ.
Bao cha ko wa ngoi ơi. Yo cha no la. Ko cho sro lo lo. Ba chi de song luk ye no. Ba chi song luk no. Ya mot cha ya mot ngoi pai pa nang tuan.
ແລ້ວລະທຸກຄົນ ບາດນີ້ໄດ້.